กินไปไทยหรั่งสวัสดีค่ะ Hello everybody ใกล้ฮาโลวีนแล้วนะคะโอ้ยก่อนอื่น ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่อวยพรให้ยายขอบพระคุณมากๆค่ะ ยายขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยมหาศาลเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะ ใกล้จะถึงฮาโลวีนแล้ว ฟักทองเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่ยายพาไปดูสวนฟักทองตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะพาไปดูอีกวันที่ยายจะเอาจะซื้อฟักทองมาอีกลูก วันเมื่อวานเนี้ยยายก็เลยเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปหลายๆร้านเลยเมื่อวานรู้สึกจะไป 4-5 ร้าน ไปเสร็จไปได้ฟักทองมาอย่างละลูกสองลูก เพราะมันแปลกประหลาดดีค่ะ มีใครเคยเห็นไหมคะ ฟักทองรูปหอยเม่นเหรอเขาเรียก มันแปลกประหลาดมากเลยอ่ะ เนี่ย ยังไม่เคยเห็นนะคะ เขาเพิ่งมีมาปีนี้หรือว่า ยายเห็นแล้วยายไม่ได้สังเกตดูอย่างนี้นะ แล้วก็นี่ค่ะ น่ารักสวย แล้วก็เป็นรูปทรงแบบเนี้ย แต่ขอโทษนะคะยายไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่ายายยังไม่ได้ลองกินไม่ได้ศึกษาเขาดูพอเห็นรูปร่างประหลาดปุ๊บก็อยากให้แฟนคลับทั่วโลก บางประเทศก็มีนะคะยายไม่รู้ว่าประเทศไหนมีบ้างถ้าประเทศไหนมี คอมเมนต์บอกยายด้วยนะคะ อันนี้ฮอกไกโดธรรมดาค่ะฮอกไกโดธรรมดานะคะ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวยายจะผ่าให้ดูลูกนี้ตกอยู่ที่ประมาณ เขาจะติดราคาไว้35โครนนะคะคูณ5เข้าไป อยู่ที่175 1โครนเท่ากับ5บาทแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้ก็35ลูกนี้25 25 25โครน ลูกนี้ก็25โครนนะคะ แล้วเดี๋ยวยายจะผ่าให้ดูค่ะอันนี้ไม่ต้องผ่าหรอกเนาะฮอกไกโดเรารู้ละเอาข้างในมันเหลืองกินได้อร่อย <laughs> นี่ค่ะเรามาดู ผ่าตัด ฟักทอง <laughs> รูปดาวว่าข้างในมันจะเป็นยังไง เสียดายอ่ะเขาเอามาประดับนะคะเขาเอามาประดับ คนเดนมาร์กไม่เอามากินนะ เธอประดับอย่างเดียว มาดูกันใกล้ๆ อุ้ยแข็งแข็ง แข็งมากเลย โอ้ยนิ้วโป้งนิ้วโป้งนี่ค่ะ โอ้ยเนื้อเป็นอย่างนี้ค่ะ แสดงว่าเนื้อเขาไม่ค่อยแน่นเหมือนฟักทองบ้านเราแล้วก็ไม่แข็งเหมือนบ้านเราด้วยนะคะเหมือนฟักทองบ้านเราอะ จากนั้นเราก็จะมาลองผ่าลูกนี้ดูเนาะ นี่ เราจะมาลองผ่าลูกนี้ดูค่ะ กลับหัว กลับหัวดีกว่าหัวเธอแน่นมาก ดีนะมีที่จับไหมฮะ โอ้ยประหลาดอะ เฮ้ย เม็ดไม่มี กลับเป็นแบบนี้ เม็ดเธอไม่มีเลยอะ ค่ะ แล้วก็มาดูลูกต่อไป เราจะมาดูลูกนี้กัน นี่ค่ะ เหมือนฟักทองไทยเราเลยค่ะ มีเม็ดมีอะไรเนื้อก็แข็งนะคะ เนื้อจะแข็ง ท่าทางจะกินได้ค่ะ หอมแล้วก็แน่นค่ะ มาดูลูกต่อไปค่ะ <laughs> อุ้ย สนุก สนุก สนุกตรงผ่าตัดนี่แหละ นี่ค่ะ เราจะผ่าอย่างนี้เลยเนาะ ทาดา โอ้ นี่ค่ะ เนื้อก็จะไม่แน่นเหมือนลูกเมื่อกี้นะคะ สวยเนาะ เสียดาย เรามาดูพันธุ์ฮอกไกโดกัน พันธุ์นี้อย่าว่ามีคนรู้จักเยอะแล้วล่ะ นี่ยายก็จะผ่าให้ดู อร่อยค่ะ อร่อย พวกยายไม่มีฟักทอง พวกยายก็กินอันนี้แหละค่ะ ฟักทองไทยไม่มี นี่ โอ้ แทดา ไม่ใช่มีแต่ ฟักทองอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นลูกซูกินี่ ซึ่งธรรมดาก็จะลูกเล็ก เอามากินนะคะ ลูกเล็กจะอร่อย แต่อันนี้เป็นพันธุ์ที่แบบว่า พันธุ์ใหญ่ แล้วก็เพื่อนยายเขาปล่อยให้โตนะคะ ยายก็เลยเอามาแชร์ให้แฟนคลับยายดู เอามาทำอะไรกินได้บ้าง ทำได้ทุกอย่างเหมือนที่ฟักบ้านเราทำได้ค่ะ เนาะ เดี๋ยวยายผ่าให้ดู นี่ค่ะ เนื้อก็จะไม่แน่นนะคะ เนื้อจะซุย แล้วก็เม็ดเขาเนี่ยตรงนี้จะนุ่ม เวลานั้นจะต้องคว้านออกแล้วก็เอาแต่เนื้อเข้ามาทำ แกงไก่แกงอะไรได้หมดผัดไข่นะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ที่ยายผ่าให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง เสร็จแล้ว ยายมีอีกลูกหนึ่งค่ะ ลูกนี้ลูกเล็กที่สุดเลยที่ยายซื้อมานะคะ ยายก็เลยจะมา อันนี้ให้ดู นี่ค่ะฟักทองที่ยายไปซื้อมานะคะ ไม่ค่อยใหญ่เลยเชื่อไหมคะว่า ราคาเท่ากับลูกนี้ค่ะ ราคาเท่ากันกับลูกที่รูปดาวนะคะ35โคนค่ะ175บาท นี่ <laughs> ใหญ่ไหม <laughs> ทาดา อันนี้มามี <laughs> อันนี้มามีอันนี้ลูกสาว อันนี้จะยายจะเอามาประดับนะคะประดับวันฮาโลวีน หนักมากลูกนี้หนักประมาณ5กิโลได้ไหม5 ถึง 10กิโลยายว่า ยายแบกไม่ค่อยไหวเลยนะคะหนักมาก สุดยอดอะนี่แหละค่ะที่ ยายไม่สามารถที่จะผ่าให้ดูได้นะคะ พันธุ์นี้ไม่ค่อยกินกัน พันธุ์นี้จะแบบว่า เอามาประดับแล้วก็ทำเป็นรูปฮาโลวีนรูปเขี้ยวรูปตาอะไรเงี้ยยายก็จะมาทำให้ดูเหมือนปีที่แล้วยายก็ทำให้ดูนะคะ แต่ปีนี้ลูกใหญ่มาก35คน105 175บาท ไม่แพงนะ นี่แหละค่ะวันนี้ยายก็มีแค่นี้แหละ แล้วไงเจอกับยายใหม่ร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะผลงานของวันนี้นะคะ ที่เอามาแชร์ให้แฟนคลับดู